ອັນນີ້ດອກເຫັດ ເຫັດດອກ ດອກເຫັດ. ວ່າຊິກິນຈຸ່ມຢູ່ນະ. ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງຕຽມເຄື່ອງເຮັດຈຸ່ມຈີນສູ່ເດັກໆກິນຈ້າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນາ. ມີເສັ້ນດຳນຳ ມີຖົ່ວງອກເປັນຫຼັກ. ມີຮອດດອກ ມີລູກຊີ້ນພີ່ນ້ອງ. ຕາກ້ອງມາເບິ່ງໃກ້ໆໄດ້ເລີຍນະ. ກະຊິຫັ່ນເອົາ ຫັ່ນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຊິພໍກັນກິນ. ເຮົາຕ້ອງຫັ່ນແບບນີ້. ລ້ຽງຄົນງານກ່ຽວເຂົ້າເຮົາກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຊິກິນຕອນຄ່ຳແລ້ວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງຈ້າ.
ເອື້ອຍ ອາການກະຊິມາບໍ່?
ຈັ່ງວະ ເຈົ້າວ່າມີແຕ່ລຸງບອຍມາບໍ່ຈັກ ເຈົ້າເອື້ອຍເຈົ້າວ່າບໍ່ໄດ້ມາ. ມີລຸງບອຍກັບບັກອ້ວນໃຫຍ່. ສຽງຫຍັງ ໄກ່ທ່າລະເກືອໄດ້ນີ້ເທບເອີຍ. ມາ ບັກອ້ວນນ້ອຍ ບັກອ້ວນໃຫຍ່ ລູກລາວເບິດສອງຫັ້ນແຫຼະ. ບັກອ້ວນໃຫຍ່ເອົາມານຳລາວຫັ້ນເດ້ ລູກຊາຍ ອ້ວນໆຄືກັນ. ພໍ່ມັນມາຂີ່ມາສົ່ງ ໄວ້ຂຶ້ນລົດ ລຸງບອຍມາສົ່ງ. ຕອນນີ້ຫາຍັງໄປສ້ອມລົດຢູ່. ສີເຫຼືອງນະງາມໄດ໋ ເຮົາເຮັດເສສວນ. ໄປແມ່ລູກ ຫາອາບນ້ຳອາບໃນແມ່. ແລ້ວແລ້ວກໍແລ້ວ ໄດ້ອາບ. ລຸງເອີຍ ຫາໄດນ້ຳໃຫ້ແດ່ ນ້ຳໃຊ້ລ້າງຜັກລ້າງຫຍ້າໃຫ້ແດ່ ເອົາລົງມາລຸ່ມພີ້ ຖັງເຮົາ ມາປາຕີ້ຢູ່ລຸ່ມພີ້. และเราจะกินเสฉวนในชุดเดียว <laughs> ຄົນໜ່ວຍຕາເປັນຫາອີແມ່ວະ
ຫຼາຍສະກິວ
ລູກ ໃນຫີແຮ່. ວ້າວ ແນວກິນເຮົາ.
ເອົາເລີຍ.
ມັນກະຫຼາຍກະຍັງຢູ່ໄດ້ ກະຫຼາຍກະຍັງຢູ່ໄດ້. ຢ່າດື້ເດີລູກເດີ. ອາບນ້ຳແລ້ວ ແລ້ວກໍບໍ່ຫຼິ້ນຂີ້ດິນເດີ. ວ່າຊິເກືອໝາແມ່ເອີຍ. เรามีก้อนเลือดใส่นะคะ งานนี้ แซ่บนัวแน่ๆ ກ້ອນເລືອດເຮົາແບບເຂົາເຈົ້າຕົ້ມບໍ່ສຸກຄັກແມ່ເອີຍ ສະເພາະນ້ຳມັນຈຶ່ງອອກຫຼາຍ.
ຕະວັນນະນະ ມັນ
ຕຽມຖ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຽມຖ້າເດັກໆມາ. ຮະ? ໜັງເຄັມກໍມີ ສອງມັດພຸ້ນ ກິນປານໃດ. ດີແຕ່ວ່ານອນນາກໍຍັງມີໝູ່ມາກິນນຳ. ສາວສຸນີນອນນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກຖ້າເບິ່ງເດີ ມະແລງໝູ່ຊິມາກິນນຳ <laughs> ເຕັມຢູ່ນາເຮີ້ຍ ຖື່ນໆ. ຈະຕຽມໄຟໄປໂລດ ຄ່ຳ ຄ່ຳປຶບໄດ້ນີ້. ເອົາໄຟໃຫຍ່ຢູ່ເທິງນະເຮີ້ຍ ລົງມາ ສາຍໃຫຍ່ເຮົານະບໍ່ໄດ້ບໍ? ບໍ່ຮອດຕິ? ບໍ່ມີຄົນເຂົ້າດອກກາງຄືນ ຫ້ອງນ້ຳກໍໄດ້. ເປັນຕາແຊບ ມັນເປັນຕາແຊບ.
ຫຼອດສຽບເອົານະ ຢູ່ນັ້ນ ຢູ່ເຮືອນ ຄັນບໍ່ມືເອົາ.
ອັນນີ້ມາ อยู่ไกลแล้วไกลห้องงานข้าวปุ้นมานั่นเด้มองเขาบีข้าวปุ้นนั่น รถลุงบอยเบรกบ่อยู่พี่น้องเอ้ยลุงบอยเลยขี่รถซาเล้งมานำน้องดาว
ไปถามมาเด้อให้เราสอบให้แน่
ฮะ
เบรกมันบ่อยู่แม่
มากินได้ไว้ละเมื่อ
เมื่อไปถามแล้ว
เตรียมแล้วบ่อะไรพี่น้องเอ้ย มาเฮาจะเฮ็ดซองหมอกันพี่น้องเอ้ยเฮาสิตีเซิกตีเสือกับมื้อนี้แหละ ฮิวกินแบบลุงบอยก็ยัง <laughs> ลุงบอยก็มากินนะ เด้พี่น้อง ก็เป็นแบบนี้ล่ะหน้าตามันสร้างปีเด้บอยในข้างหัวครัวนั่น
มันแล่นไปฮอด
รถใหญ่ก็มีแต่
บ่ได้ก็บอกมึงสิโจบ
แล้วก็ผู้เดียวได้พ่อใหญ่ปีแล้วก็ผู้เดียว เอาไปแส่ไว้ทาน้ำเจ้านะ ยันมันบ่พอกิน
ข้าวนะมึงเนี่ยอันนี้มันนะ
เป็นยัง
เดี๋ยวมันรุด
มันใส่งานหนักโพด ของเอ่ยบ่ค่อยได้ใส่ยังเหมือนเดิม
มาสิเมื่อ
ของเอ่ยนะไม้ไว้
มาสิเมื่อเลย
เอ้ย สิเมื่อแนวใด
เมื่อผัดไก่บัดนี้จักสิเป็นอะไรฮะลูก
เมื่อกะค่ำคือเก่าเฮ็ดได้กะค่ำ เราได้ไปสวรรค์แล้ว
เอาหลุมนั้นไปจังงาน ถ้าจะไปจังงานเขาเลย
มาเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังแบบบรรยากาศได้อีหลีพี่น้องเอ้ยตอนนี้ แล้วก็ลุงบอยก็ได้มากินน้ำพี่น้องจ้าจักแซ่บบ่แซ่บมื้อนี้ท่านได้ซีมจ้ะ
แม่ว่าไห้ห้อง แม่ว่าไปเมื่อท่านไห้ร่างนั่นนี่บ่จะกินหมูกระทะไห้ยังจะกินหมูกระทะยังห่วง
มาจากการนุมาแล้วก็ไปเฮือนหินต่อ
นั่นแหละที่จะเอาเงินมาแต่ใส่เที่ยวเนาะ
บุญยังเงินหินอ่ะ
กะงานแข่งเฮือ
ไปบ่หาไปหาไปหลินบ่
แล้วก็ไปเบิ่งดูหมอลุงบอยน่ะเป็นอะไร
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เบิดไปหนึ่งหม้อ
มาเด้อแซ่บ
เรียบร้อยหมอหนึ่ง
เบิดแล้วค่ะ
นัวมาสั่น
แซ่บบ่อ้วน มันนี่มีสองอ้วนปะทะกัน
อ้วนพี่อ้วนน้อง
เออแม่นความมึงเดี๋ยวป้าไป
เอาโทรศัพท์มาให้อ้วนน้อง
เออ น่ะ
เออมันไปเพิ่นหินน้ำ
ใหญ่กว่าพ่อแล้วบัดนี้
โทรศัพท์
โอ้
เพราะว่าอ้วนอ้ายนั้นไปออกเครื่องใหม่
ออกเครื่องใหม่
ไป
บ่ได้ลงทั้งสองมือเลยมันบอกงานปัญหานะ
เอาให้ลูกมากินนะ
คนอย่างยังมันเนาะหาเอาน่ะบ้าน
หน่อยผมจะกิน
แซ่บโอ้แซ่บคนแซ่บแล้วจะให้
ป้าเห็ดซองหมอน้ำให้มันเบิดพร้อมกันโลด
แซ่บบ่อ้วน ฮะ แซ่บเออ
อ้าวบ่พ่อกินบ่ใส่ฮอต
ย่องเอานั่นแหละ แล้วจังสิให้กินอีกป้ามึงแม่มึง
ให้แซ่บนะมื้อหน้ามากินอีกแม่นี่สิลากินอยู่หน้าได้ ลากินอยู่หน้าอยู่ให้ได้ ลูกหลานหลายเหอะ
มันสิบ่พอกิน
มันสิบ่พอกิน
ไปทางไหนก็น้ำเนาะอ้วน
บ่ได้กินนะ
บัดนั้นแม่นอันบัดนั้นน้องการยังได้นำมาอยู่
อยู่ใช้กันได้
แล้วจะว่างานวันเกิดน้องเทพ ตกลงงานน้องวันเกิดน้องเทพนี่งานบักอ้วนบ้างมั้ง โอ้ยหน้าจอ
นี่แต่เท่าอ้วนบ่
อืม
พักไปซะก่อน
มาตั้งแต่เที่ยง
มันฮ้อนอยู่ว่าหมอเจ้านะ
ฮ้อนร้อนๆอยู่
บ่ไปใช่เลยแต่เที่ยง
ในเฮือนน้องการ
เห็นพ่อคนนั้นจะบ่จืด
พ่อคนน่ะ
สายมันต่างกันสายนี่มันก็หับไพ่ได้หลายกว่าเนาะ
เห็นมาบอก
ต้องเอาซ้าย
จบเจือจะเนาะมันก็เนาะ
เสียบสองอันซ้อนกันพี่น้องเมื่อกี้นี่ซ้ายไหมแตก
เจืออยู่แต่เพียงงานอ่ะ
ตุ่มลุอยู่ใครจะมาแตก
ลูกก็ได้เห็นบ่
ความ
จะตกใจ
คือเตเม
เคยแต่ได้สองเถื่อแต่ได้พี่น้องเอ้ย
ตุ๊กตานี่ว่าอลิเขามันบ่ได้หาย